เด็กสาวชาวฝรั่งเศสอายุ สิบแปด ปี เดินทางเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่ง และแพทย์ได้ขอให้เธออธิบายถึงสาเหตุที่มาโรงพยาบาล เธอตอบว่าเธอตัดสินใจมาโรงพยาบาล เพราะเธอรู้สึกประหม่าในระหว่างการทำงาน ไม่สามารถทำงานอย่างปกติได้ รู้สึกระแวงคนรอบข้าง กลัวคนโดยไม่ทราบสาเหตุ และมักจะคิดว่ามีคนคอยติดตาม เมื่อจะขยับแขนก็จะรู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองมาที่เธอ ทำให้รู้สึกเหมือนถูกคุกคาม และคิดว่าทุกคนคิดไม่ดีกับเธอ ทำให้เธอกลัว อาการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเป็นระยะเวลาประมาณ สาม สัปดาห์ก่อนมาโรงพยาบาล สิ่งที่ทำให้เธอลำบากคือไม่สามารถควบคุมนิ้วมือได้ กระดิกนิ้วไม่ได้ เวลาเคลื่อนที่ก็ทำได้เพียงเคลื่อนไปทั้งตัว ท่าทางกับการเคลื่อนที่ไม่สอดคล้องกัน ไม่มีความสุขสบาย รู้สึกเหมือนมีสองคนอยู่ในคนเดียวกัน ตอนอยู่ที่ทำงานจะกลัวนายจ้างมาก ทั้งที่นายจ้างก็แสดงความอ่อนโยนและให้กำลังใจแก่เธอ ยังมีบุคคลอื่นที่เธอกลัว แม้ว่าพวกเขาจะพยายามช่วยเธอ ความกลัวทำให้เธอพิมพ์งานต่อไม่ได้ เพราะนิ้วแข็งเกร็ง และเมื่อเธอพยายามหมุนตัวไปรอบๆ จะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหุ่นยนต์ แพทย์วินิจฉัยว่าเธอป่วยเป็นโรคจิตเภทชนิดตัวแข็งเกร็ง ซึ่งมีลักษณะสามอย่างคือ หนึ่ง มีความรู้สึกซ้ำซ้อนเหมือนมีสองร่างในตัวเอง สอง รู้สึกเหมือนเป็นเครื่องจักรกลหรือหุ่นยนต์ และ สาม มีท่าทางการเคลื่อนไหวผิดปกติ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง การปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลสอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ต้องใช้สามสิ่งคือ กายยาวาหนาคืบกว้างศอก พร้อมสัญญาหรือความจำ และใจหรือจิต ภพภูมิแห่งความกลัวเป็นภาพลวงตาในจิตที่จิตทำขึ้นเอง มันไม่มีอยู่จริงแต่เจ้าของจิตจะเห็นว่า จริงอย่างมาก เนื่องจากอาการกลัวได้เกิดขึ้นจริง และจะติดอยู่ในนั้น ด้วยความทุกข์ทรมาน ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะ เมื่อจิตรับรู้สิ่งที่ถูกรู้ เช่นคนหรือกลุ่มคน เมื่อพลังจิตของผู้นั้น มีทิศทางที่มุ่งทำให้ร่างกายหรือสรีระ สร้างอาการด้านลบ หรือผลักต่อสิ่งที่ถูกรู้ พลังงานจะกระตุ้นให้สรีระหรือร่างกายหลั่งสารเคมี ที่มีคุณสมบัติทำให้อวัยวะเป้าหมายแสดงอาการกลัวขึ้น และเกือบจะพร้อมๆกันระบบความจำ จะบันทึกเป็นความจำทันที ข้อมูลจะถูกบันทึกว่า ตัวเรากลัวสิ่งนั้น ต่อมาภายหลังเมื่อจิตหวนระลึกถึงความจำเกี่ยวกับเรื่องราวนั้นอีก อาการกลัวก็จะเกิดขึ้นอีก และจะรุนแรงขึ้นเมื่อจิตระลึกถึงความจำนั้นบ่อยครั้ง การทำลายภพภูมิแห่งความกลัว จะต้องมุ่งเป้าไปที่การทำให้ความจำที่กลัวนั้นเปลี่ยนสถานะเป็นความจำใหม่ที่เป็นกลาง ต้องสร้างความจำที่ไม่กลัวหรือเป็นกลางขึ้นมา ความจำที่ไม่กลัว จะเข้าไปรวมกับความจำเดิมที่กลัว โดยอัตโนมัติ จนเกิดเป็นความจำที่มีความหมายว่า เป็นกลางไม่มีความกลัวอีกต่อไป แต่จำได้ว่า เคยกลัว วิธีการคือใช้ปฏิบัติการทางจิต เมื่อพบกับสิ่งที่กลัว ให้ตั้งสติรู้ว่าจิตกับกาย ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ใช้จิตทำความรู้สึกให้ได้ว่า กายเห็นสิ่งที่กลัวก็ได้ เห็นก็คือเห็น กายก็อยู่ส่วนกายสิ่งที่กลัวก็มีอยู่อย่างนั้น ใช้จิตพยายามปล่อยวางกายให้เป็นอิสระ โดยจิตอย่าสร้างอาการกลัวให้กาย ครั้งแรกกายอาจจะอยู่ในสถานะเป็นกลางได้เล็กน้อย และจิตจะบันทึกไว้เป็นความจำว่า ความกลัวลดลงเล็กน้อย เมื่อปฏิบัติซ้ำๆ จนสรีระหรือกายเป็นกลางได้มากขึ้นมากขึ้น จนถึงจุดที่กายเฉยต่อสิ่งที่เคยกลัวได้ พร้อมๆกับภพแห่งความกลัว ก็จะสลายหายไป ผู้ปฏิบัติก็จะกลับมาเป็นอิสระจากภพที่อันตรายนี้ได้ในที่สุด จิตมีอำนาจและทรงพลังกว่าที่คิด สามารถสร้างให้เจ้าของจิตเป็นอะไรก็ได้ หรือเกิดเป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้ โดยทั่วไป มนุษย์ไม่ได้คิดว่าจิตของเขาเองนั่นแหละ คือ พระเจ้าผู้สร้างที่แท้จริง